ฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะขอสู่ช่อง Puifaii day กันอีกแล้วนะคะ จะแปลว่าเป็นไปเดินทางเรียนมหาลัยวันที่ สิบสี่ แล้วค่ะ วันนี้ใส่ชุดนักศึกษาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะแปลว่าหมายถึงเขาด้วยว่าจะเป็นได้อย่างไรด้วย นะคะ นอกจากนี้นะคะ วันนี้จะไปเดินทางเรียนมหาลัยแล้ว วันนี้ไปเก้าโมงแล้วนะคะแต่ว่าเดินทางไปเรียนแล้วนะใส่ชุดนักศึกษาเรียบร้อยแล้ว ไปเดินทางพร้อมเตรียมตัวเลยนะจ๊ะแต่อย่างไรไปดูกันเลยค่ะ เออค่ะเราจะไปเดินทางเตรียมตัวกระเป๋าเตรียมกระเป๋าเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมจัดกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไปเรียนมหาลัยของเราสำคัญบอกว่าเตรียมจัดกระเป๋าไปเรียนแล้วไปเดินทางในมหาลัยวันที่ สิบสี่ แล้วเราจะไปเรียนเดินทางกันแล้วเนาะนะคะ แต่ว่ามีหมายถึงถ้าวันนี้หนูไปเรียนเสร็จพรุ่งนี้หนูหนูจะไปเยี่ยมโรงเรียนบริบูรณ์ศิลป์รังสิตนะคะ จะไปแจกลูกอมแจกขนมให้คุณครูและและน้องๆก็ได้นะคะ แต่ว่ามีบางทีเนี่ยหนูใส่ชุดนักศึกษาไปเรียนมหาลัยพวกเข็มขัดเข็มกัดตุงติ่งกระดุมเรียบร้อยแล้วนะใช่ไหมคะทุกคนแปลว่าทราบอย่างไรด้วยยังไงคะซึ่งเดินทางจะไปเดินทางเรียนมหาลัยนะคะ วันนี้เลิกเรียนประมาณเก้าโมงสิบโมงประมาณเนี้ยนะคะ ซึ่งซึ่งน่าจะเลิกเรียนประมาณ สี่เลิกเรียนประมาณ สี่เลิกเรียนประมาณสี่โมงห้าโมงนะคะแต่ว่าเลิกเรียนประมาณสามโมงเลิกเรียนหกโมงเย็นก็ได้นะคะ แต่ว่ามาเป็นเดินทางสายชวดโดยการว่าจะเป็นแต่การชุดนักศึกษาซีฟิตเลยมากนะคะ ทุกคนแปลว่าไม่ถึงด้วยว่า <laughs> ทุกคนไทยของเราอาจจะว่ามีไม่ถึงใส่ชุดนักศึกษาเหมาะสมที่สุดด้วยนะคะ แต่ว่าเหมาะสมหนูเหมาะสมหนูเหมาะหนูเหมาะเหมาะสมหนูมากกว่าใส่ชุดหนูบ้างนะคะ จะว่าไปเรียนไหนด้วยหนูก็จีได้ไหมคะซึ่งนอกจากนี้ใส่ชุดนักศึกษาแต่งกายชุดนักศึกษาแล้วใช่ไหมคะทุกคนวันนี้หนูไปเรียนมหาลัยไปเรียนกับเพื่อนมานะคะ วันนี้จากว่าวันนี้เอารถใหญ่ไปนะคะ วันนี้พ่อจะสอนหนูขับรถยนต์ขับรถใหญ่ก็ได้นะคะพรุ่งนี้หนูหนูจะไปเยี่ยมโรงเรียนจะไปใช้เอารถรถใหญ่รถ รถขับรถยนต์รถกระบะรถรถใหญ่ไปหนูจะขับรถใหญ่ขับรถยนต์ขับรถกระบะรถขับรถไป ได้แล้วนะคะหนูจะได้ถ้าไม่มีถ้าไม่มีใบขับขี่ก็ขับรถใหญ่ได้นะคะแต่ว่าเดินขับถ้าถ้าหนูไปเรียนก็ขับต้องขับรถใหญ่ได้ขับรถไปเรียนด้วยนะคะแต่ว่ามาเป็นเรื่องราวนะคะแต่ว่าเป็นเกี่ยวข้องเรื่องราวได้อย่างไรและจะว่าด้วยอย่างไรเช่นกันค่ะ ซึ่งจากนี้เดินทางไปเรียนนะคะ จะเตรียมตัวพร้อมเลยนะคะแต่ว่าวันนี้วันนี้ท่านท่านหนูเลิกเรียนเสร็จก็ไปตลาดเลยจะไปซื้อเสื้อสูทราคาห้าสิบบาทซื้อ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 เสื้อสูทสีดำนะคะราคาห้าสิบบาทซื้อที่ตลาดรังสิตและที่ที่ที่ตลาดที่ที่ตลาดซื้อที่เสียรังสิตก็ได้นะคะแต่ว่ามาไปซื้อเสื้อสูทแล้วก็ซื้อที่ตลาดห้างก็ได้เนาะแต่ว่ามาเป็นเรื่องที่ใส่หนูจะไปหนูท่านท่านหนูซื้อเสื้อถ้าซื้อเสื้อสูทแล้วเอาเอาเอาจะเอาเอาเอาไปใส่พรุ่งนี้นะคะ ไปใส่ไปเยี่ยมโรงเรียนบุรีบุรีรังสิตนะคะ ใส่ได้เหมือนกันแหละนะคะจะว่าจะว่าใส่เรียนไหนใส่เรียนคณะไหนใส่สาขาไหนบ้างอาจจะว่ารู้สึกก็เป็นเรื่องราวด้วยสำคัญสามของคิดด้วยจะเห็นโบได้อย่างไรคะ ซึ่งเดินทางไปเรียนแล้วนะคะจะว่าเตรียมตัวพร้อมไปลุยกันเลยดีว่าดิดิฉันจะไปเรียนนะคะหนูจะไปเรียนกันนะคะรอรออยู่จะไปขับรถใหญ่ไปเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องจะได้ไม่ต้องซีเรียสนะคะแต่ว่ารู้สึกก็เป็นเรื่องราวในนี้นะคะแต่ว่ารู้สึกเกี่ยวกับไปเรียนมหาลัยรู้สึกจะหนูใช้ชีวิตนักศึกษาแล้วนะคะทุกคนค่ะนะคะ แต่ว่ามือฟังนี้ฟังนู้นเลยเนาะแต่ว่ามันมีใครหลายคนว่าชื่อเขาสมว่าไปเรียนรู้การเรียนรู้เป็นได้อย่างไร พรุ่งนี้วันที่ สามสิบสี่ ของ Workpoint Entertainment Workpoint Studio นะคะของ Workpoint พรุ่งนี้มี Workpoint แล้วนะคะครบรอบเฉลิมฉลองแล้วนะคะทุกคนอย่าว่าจากแฉวเลยนะคะ ค่ะต่อมาด้วยนะคะแต่ว่าไปเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับพรุ่งนี้จะไป Workpoint นะคะครบรอบ สามสิบสี่ ปีของเรา ซึ่งอาจจะเป็นศิลปินดารานักร้องนักแสดงพิธีกรผู้ประกาศข่าวแรงมากมายแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวจากงานยิ่งใหญ่อลังการแต่ว่าไม่ครบจริงด้วยนะคะแต่ว่าซึ่งได้ได้ว่าเหมาะสมกันด้วยว่าที่จริงด้วย มีคนละธรรมคนละแบบได้อย่างหนึ่งว่าอาจจะว่าอธิบายคำจริงๆพูดไปแล้วเนาะแต่ว่าไม่มีคำจริงเลยเพราะว่ามันจะเอาบรรยากาศว่าบรรยากาศชมดู Workpoint ใครจะดูใครจะมา Workpoint พรุ่งนี้ก็มาได้เลยมาเก้าโมงตรงเป๊ะเลย แต่ว่าจะไปให้ด้วยนะคะทุกคนจ๋าแต่ว่าไม่เห็นว่าเหตุผลจะไม่มีความอธิบายแล้วนะใช่ไหมคะทุกคนแต่ว่าแต่งตัวเรียบร้อยมากค่ะทุกคนเย้ ซึ่งต่อมาจะเดินทางไปเรียนแล้วค่ะมหาลัยแล้วค่ะ วันนี้จะไปวันนี้เตรียมกระเป๋าเรียบร้อยแล้วจะถุงเท้ารองเท้านะคะเตรียมตัวไปเรียนกันเลยกันดีกว่าค่ะแต่ว่าไปเรียนมหาลัยแล้วจะเรียนมหาวิทยาลัยก็ได้นะคะ แต่ว่าการเรียนรู้จะเป็นที่ใส่ไหนบ้างนะคะ ถ้าหนูเลิกเรียนถ้าหนูเลิกเรียนเสร็จก็ไปซื้อเสื้อสูทไปเลยดีกว่าเพราะว่าจากนี้นะคะแต่ว่าเอาไปใส่พรุ่งนี้เอาไปใส่ไปว่าพอยใส่ไป เยี่ยมเยี่ยมโรงเรียนเยี่ยมโรงเรียนกาใส่ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องนี้นะคะแต่ว่ามีพลอยให้ว่าไม่ว่าพ้องในตัวหนูด้วยว่า ไปเรียนก็ว่าหนูหนูน่าจะกินข้าวที่หมอก็ได้ตอนเที่ยงมีก๋วยเตี๋ยวส้มตำเนี่ยค่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องนี้ด้วยนะคะหน้าบาร์เรื่องแต่ว่าบ่ายโมงมีเรียนตอนเช้ามีเรียนด้วยเนาะเพราะว่าเห็นด้วยค่ะนะคะซึ่งว่าอาจจะเป็นเรื่องราวที่ก็ ว่าคืออะไรคล้ายๆกับเรื่องว่ามันเป็นเรื่องที่ได้ครบด้วยมีรีไทยยาสามีภรรยาให้นะคะก็ไม่ต้องห่วงแล้วเนาะพรุ่งนี้วันนี้วันนี้หนูจะเอารถรถรถใหญ่ไปเอาไปขับด้วยนะเอาไปด้วยพรุ่งนี้หนูจะขับรถเป็นแล้วนะคะขับรถใหญ่แล้วนะคะ เอารถใหญ่ขับรถเป็นแล้วนะคะไปกันด้วย เนี่ยค่ะว่ามันมีสายรถไหนรถคันไหนบ้างซึ่งเราถัดด้วยว่า รุ่นไหนพวกรีบนี่แต่ว่าอะไร ก็ขับรถใหญ่ก็มาด้วยว่ามันจะเป็นเรื่องดีด้วยนะคะจะอัพคนมีปลอดภัยไหมคะแต่ว่าจะปีปลอดภัยเนาะซึ่งนอกจากนี้วันนี้หนูจะไปเรียนเตรียมตัวแล้วนะคะเตรียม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 ไปเรียนแล้วค่ะเราจะไปสมุดหนังสือ ปากกาดินสอไม้บรรทัดวิขีดยางลบแล้วก็ ประมาณนี้นะคะกล่องดินสอประมาณด้วยว่าซึ่งอาจจะเป็นกระดาษกระเป๋ารองเท้าถุงเท้าด้วยนะคะเสร็จเสร็จปุ๊บก็ไปเลยกันจิว่า แหมทรายเลือดใหม่แปลว่าไม่รู้ตัวกันอีกแล้วใช่ไหมแต่ว่าไม่ถึงเรื่องว่าเลือดเขาก็ก็ไม่โอเคจะโอเคได้ด้วยนะคะทุกคนมีคำอธิบายแล้วนะ <laughs> คอยใครเองนะคอยใครเองนะด้วยว่ามันจะไม่จะไม่ทะลึ่งจะไม่จะไม่เป็นปัญญาอ่อนต่อไปแล้วเนาะแต่ว่าเป็นเป็นเรื่องราวที่ด้วยว่านอกจากนี้มีความด้วยว่าสมดุลและทุกๆคนร่างกายที่ได้ด้วยว่ามีความคล้ายได้ <laughs> ไม่ได้ค่ะไม่ได้ด้วยว่ามันเป็นด้วยอย่างนี้ด้วยยังไงด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้เต็มตัวไปเรียนแล้วนะคะใส่ชุดนักศึกษาไปเรียนมหาวิทยาลัยนะคะเรียนคือมหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพนะคะวิทยาเขตรังสิตนะคะวิทยาเขตรังสิตแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ธรรมดาด้วยเนาะแต่ว่า น่าจะเป็นพ่อคล้ายกับเรื่องราวด้วยว่ามีจากว่าเพื่อนถ้าหนูเป็นดารานักแสดงพิธีกรผู้ประกาศข่าวเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเนาะใช่ไหมบอกว่าอาจจะเป็นทำงานที่เวิร์คพอยท์แล้วก็ทำงาน จี เอ็ม เอ็ม Grammy ก็ได้เนาะแต่ว่าทำงานที่ช่องเจ็ดแล้วก็ที่ทำงานที่อะไรกันเพราะว่ามันจะเป็นบรรยากาศสดด้วยว่า อาจจะเป็นที่จะทำงานที่อะไรก็ได้นะคะแต่ว่าทำงานที่ที่จากค่าค่าของเราจะว่ามันจะเป็นค่าที่ทำงานที่เวิร์คพอยท์เวิร์คพอยท์ก็ยังดีนะอาจจะว่าทำงานที่ช่องช่องอะไรก็ได้นะจะเป็น ทำงานที่ที่ที่ตีน้อยก็ได้เนาะแต่ว่าจะเป็นด้วยค่ะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะเกี่ยวกับไปเดินทางเรียนมหาวิทยมหาลัยวันที่ สิบสี่ แล้วค่ะวันนี้จะไปเรียนนะคะจะเอาเอารถเอารถไปขับด้วยเนาะจะขับรถนานๆขับรถเป็นแล้วนะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอีกนะคะขับรถได้ด้วยเก่งแล้วด้วยเนาะจะไปเรียนมหาลัยเอาเอาเอาไปขับรถได้ด้วยไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะคะทุกคนแปลว่าไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสถ้าซีเรียสไปก็ไม่ได้เรื่องเพราะว่ามันจะเป็นสำคัญของเราด้วยว่าอาจจะด้วยว่าทำที่บาทสองได้แล้วอย่างไรคะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมชอบ Puifaii day ค่ะทุกๆคนอย่าลืมติดตามกดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe นะคะจะ กดกระดิ่งนะคะแต่ว่ามันเป็นลงที่ในโรงเรียนนะคะ ลงคลิปทุกวันนะคะอย่าลืมติดตามด้วยนะคะทุกคนกดกระดิ่งติดตามด้วยนะจ๊ะของเราวันนี้ดูไปเรียนแล้วนะคะพรุ่งนี้จะไปเยี่ยมโรงเรียนแล้วนะคะของเราแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ทำจริงแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายไปเรียนก่อนค่ะ